สวัสดีค่ะ กลับมาสวัสดีค่ะ เจอกับน้องหนุ่มในช่อง Homnoom Kengtung เดียวนะคะ ก็วันนี้น้องหนุ่มก็ไปซื้อปีทีมานะคะ คือไฟดับบ่อยมากเลยค่ะที่เชียงตุง คือหมู่บ้านน้องหอมหนุ่มนี่ที่ทางบ้านนอกเนาะ ไฟดับบ่อยมากเลยค่ะ ก็เลยใช้ไวไฟไม่ได้นะคะ ก็เลยน้องหนุ่มก็เลยไปซื้อปีทีนะคะ ปีทีก็ปีทีนี่ภาษาไทยคือนะคะ ปีทีก็คือแบตเตอรี่นะคะ นี่แบตเตอรี่ที่เขาขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถยนต์นะคะ นี่ ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถอะไรเนี่ย เขาโชว์ไว้ที่เนี่ย นี่นะคะ ซื้อมาหยิบไวไฟ <laughs> ซื้อมาหยิบไวไฟนะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวชาร์จนะคะ ตัวชาร์จปีทีนะคะ ตัวชาร์จปีทีก็คือเป็นของจีนนะคะ นี่เป็นของจีนค่ะ มาจากจีนเลยค่ะ นี่ ก็ถ้าแบตเตอรี่หรือว่าปีทีจะไฟหมดนะคะ ไฟมันจะหมดก็เอาอันนี้ชาร์จนะคะ ตอนไฟมานะคะ แล้วก็อันนี้คือของพม่านะคะ ที่เขาสายที่เขาเสียบ อันนี้เขาหยิบที่ปีทีเนาะ หยิบที่เนี่ย หยิบอันเนี้ย แบตเตอรี่เนี่ย หยิบแล้วก็อันนี้ก็ใส่ที่ไวไฟนะคะ เสียบที่ไวไฟนะคะ นี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมเนาะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ว่าจะใช้ได้ไหม คืออันนี้ของจีนนะคะ ของจีนทั้งหมดเลย อันนี้ของพม่านะคะ นี่คือของพม่า คือทำไมน้องหอมหนุ่มเอาของจีน คือเขาจะราคาถูกกว่านิดนึงนะคะ ถ้าเป็นของไทยก็ราคาจะแพงกว่านี้นะคะ ก็เลยงบไม่ค่อยมีเยอะนะคะ ก็เลยนี่ ใช้ปีที ซื้อของจีนมานะคะ 8,500 จ๊าดนะคะ 8,500 จ๊าดค่ะ แล้วก็อันนี้ 1,500 จ๊าดนะคะ แล้วก็อันนี้ 8,000 จ๊าดนะคะ ทั้งหมดก็หมดไป 18,000 ใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ 18,000 นะคะ ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ว่าจะใช้ได้ไหมเนาะ ไป นี่นะคะ แล้วก็จะเอาสายนี้ออกก่อนเนาะ ไฟดับนะคะ ใช้ไม่ได้ ไม่รู้จะทำเป็นไหมนะ ถ้าไฟมาก็เอาสายนี้เสียบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เอาที่ซอส ลองทำดูก่อน <laughs> ว่าจะทำได้ไหม น่าจะอยู่อะ <laughs> อ้าย ใครไม่มาก็ลำบากอันนี้นะคะ ที่เชียงตุง 2,000 เนี่ย อันเดียว ไปกวาดมาแล้วนะ นี่ โอ้ สายมันถึงเนี่ย เอาสักมาของอีกแล้วเนาะ ไปหาที่อันนั้นมาก่อน ยากกันนะ ใครวะ นี่นะคะ ก็เอาไม้นี่มาใส่นี่ก่อน นี่ก่อน ว่าจะใช้ได้ไหม นี่สีแดงต้องหนีบสีแดงนะคะ สีฟ้าต้องหนีบสี สีดำต้องหนีบสีดำ โอ้ ได้แล้ว <laughs> ดูก่อนแล้วค่ะว่าจะใช้ได้ไหม ดูก่อน ดูก่อน ว่าจะออกกี่จุด ดูก่อนนะ <laughs> ยัง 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 ดูก่อน ดูก่อน โอ้ ได้แล้ว <laughs> ได้เลยคำสอง ว่าจะทนกี่ชั่วโมงไม่รู้นะคะ ต้องรอดูก่อนเนาะ ว่าจะทนกี่ชั่วโมง เฮ้ย อุ้ย อีอะไรอะ นี่ ดูก่อน นี่ เล็กๆ เอง อันนี้ 8 เหง 5,000 จ๊าดนะคะ แล้วก็สายนี้ 1,500 จ๊าดนะคะ โอ้ ใช้ได้แล้ว ดีใจ ดีใจ นี่ไม่ได้ใช้มา 4-5 วันแล้วนะคะ คือไฟมาหลับ ไฟมาหลับนะคะ โอ้ นี่ เห็นน้องสีพองบ้านข้างๆ นะคะ ทำแบบนี้นะคะ น้องหนูก็เลยไปซื้อตามมานะคะ นี่ ใช้ได้แล้ว ได้แล้วครับสอง ได้แล้วนะคะ คือถ้าไฟมาเราก็ชาร์จ PT เนาะ หรือว่าแบตเตอรี่ไว้นะคะ นี่คือที่ชาร์จนะคะ ชาร์จไว้ แล้วก็ถ้าไฟไม่มาเราก็ใช้แบบนี้นะคะ นี่ วันนอกก้อย <laughs> วันนอกก้อย ถ้าจะใช้ไวไฟก็ต้องใช้แบบนี้นะคะ คืออีกสักแป๊บพี่ใหม่จะเข้ามานะคะ คือจะให้พี่ใหม่ดูว่า เออ ใช้ได้แล้วไวไฟนะคะ เราแบบยัง เอ้ย เมื่อกี้ไปซื้อยังไม่ได้บอกพี่ใหม่ เออ บอกไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าวิธีใช้ยังไงนะคะ ก็นี้นะคะ แล้วจะมาบอกพี่ใหม่ว่า ไวไฟหนูใช้ได้แล้ว <laughs> ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะตอนนี้ ไป เรารอพี่ใหม่มาก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ไฟมาแล้วค่ะ น้องหนุ่มก็มาชาร์จแบตเตอรี่ไว้นะคะ นี่ตัวชาร์จมัน นี่นะคะ ถ้าไฟหมดเราก็ใช้แบตเตอรี่เข้า Wi-Fi นะคะ นี่ ตอนนี้ก็ใช้แบบ Wi-Fi นี่เชื่อมต่อกับไฟนะคะ เชื่อมต่อกับไฟที่มานะคะ นี่ นี่นะคะ ทุกคนพี่ใหม่ก็เข้ามาแล้วนะคะ เมื่อวานพี่ใหม่ไม่ว่างเข้ามานะคะ คือมาแล้วแต่ไม่ว่างนะคะ ก็เลย มาแล้วมาถึงข้างทางมาถึงครึ่งทางแล้วแต่ไม่ว่างนะคะ ก็เลยกลับไปนะคะ
เออถ้ามันเพิ่มมาเนี่ย
เฮ้ยมาตอนนี้กันแน่ มาตอนไหนกันแน่
ตั้งวะ ร้อน อะไรเอ่ยเซอร์ไพรส์อะไรอีกเนี่ย
สไฟที่ซื้อของเล่นมาใหม่
อะไรอะ ปิดทีนะ
เออ ซื้อบีที
เนี่ย เหมือนตื้อๆมันจะปิดทีใช่ไหมนั่นเขา
นี่ บีทีเหมือนใส่สังเกต เดี๋ยวก็มันหยิบไฟไปก็มีเดี๋ยวก็ติดชอบบีทีนี่นะคะที่จะให้พี่ไปดู ของเล่นใหม่นะคะใช่ใช่
อันนี้เหรอ นี่เหรอเซอร์ไพรส์เนี่ย
อันนี้ใช่ของเล่นใหม่
คิดว่าถูกหวยอีกอ่ะ
ไม่ถูก
มีอะไรพี่มีอะไรจะบอกคิดว่าถูกหวย
<laughs>
ตาย
นี่ไผ่หลับนะคะก็ต้องซื้ออย่างนี้มาใส่ซื้อเซ้ง 18,000เน่
ก็คือเนี่ย นี่มันแปลได้
อันนี้ซื้อ8เฮงแล้วก็อันนี้ซื้อเฮง5แล้วก็ติดซอสมัน8เฮง5เนอะติดซอสมันนี่เน่
อ๋อ ที่สดมันมีทาง
เนี่ยติดซอสมันนี่เน่
สดไฟแก
เออเอาซอสไผ่ลุกแล้วถ้าไผ่มาก่อนรุดอ้อยก่อนซอสไผ่ถ้าไผ่มาก่อนใจนะ
อ๋อ นี่ก็มีเนาะ
อันนี้เป็นของมัน
อ๋อ
เป็นของพม่าอันนี้ของปีทีเป็นของจีน
พี่ของจีนะ
เออทีเป็นของจีน
อ๋อ
ซื้อมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นของเล่นใหม่แบบโอ้ย
ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นลืมคิดว่าน้องหอมหนกถูกหวยบอกว่า อะไรวะเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยไม่รู้ บอกก็ไม่บอก
นี่ ซื้อของเล่นใหม่นะคะก็เลยให้พี่ใหม่ดู นี่อยู่บ้านนอกก็ลำบากเลยนะคะเลยใช้ Wi-Fi
ฮัลโหล ทำผัดใส่หลังนะ
เออตัด ขาเตี๋ยววะ
ซื้อใหม่เหรอ
กำลังตัดขากางเกงนะคะ
ไหนเนี่ย
เออ
มันสีเหมือนคนเฒ่าอ่ะ
สีผ้า
สีฟ้าเหรอ เอ๊ะเอวน่าเดียว ครึ่งเองอะ
อันใส่สมอเลยอู้มาหาทางงานมันใหญ่อะ
ทำไมไม่จีบทั้งสองข้างเลย
จิบข้างเร็วเอง
อ๋อทำได้ก็ได้
มาตัดเอาเองนะคะเพราะว่าขาน้องขนมสั้นมากนะคะ <laughs> ขาสั้นต้องมาตัดขาเอง
<laughs> ขาสั้น ขาสั้นเหรอ
ตัดขากางเกงนะคะไม่ใช่ตัดขาเจ้าของ
ไม่ได้ล้างมันวันไหนเนี่ย
อันนี้ล้างที่เหมือนอะไรที่ฝนปอยกับเป็นล่างมันกำเนิดติดเจ้าอ่อนเตียน
ทางอุ้มพันเขา
เจ้าอ่อนตีนะ
ตีไหน
ที่ตั้งเจียงแสน
ตีแสนน่ะ
ประเทศไทย
อ๋อแล้วเขาก็เอามาเป๊ะไปเลย
เจ เนื้อหมูก็หน่อย
เป็นนักเต่ากินแตงเตวกันนะ
เราซื้อตั้งแต่มันหลอก
ว้าวมีอะไรมาฝาก
มีอะไร
สบายสบายสบาย
เห็นแล้ว <laughs> บัลลอด <laughs> เห็นแล้วนะคะบัลลอด
มันเซอร์ไพรส์กัน หมดรอดโอ้ตบมาได้กัน
บัลลอด อุ้ยน่ากินมากตะกร้า ตะกร้าน่ากิน
เปรี้ยวปากเราต้องใส่น้ำพริกถั่วเน่าก่อน เมื่อมีว่าถั่วเน่าพ้องทางนี้เมีย
เมียเธอเอาของแต้มเอาแต้มใบก็ได้
พริกเนาะ
ตำไว้มีพี่ก็ตำไว้
โอเค
เนี่ยเฮ็ดอันโคคีป๋าไว้อะ
ไป
กินข้าวเขาเสียนะไปกันเถอะ
ข้างล่างกัน เอาคาร์กองมาของไหน
อ่ะ เราจะไปลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
เอาคาตั้งกองมาก็ได้
ระวังนะพี่คลังคังคิง
เอาคากองมาก็ได้
ค่ะ ก็น้องหนูก็ไล่ของเล่นใหม่นะคะก็ดีใจมากเลยค่ะก็เรียกพี่ใหม่ไปดูนะคะว่าพี่ใหม่ว่าอะไร
คือแบบดีใจมากดีใจจนแบบตกใจคิดว่าน้องหอมหนุ่มแบบถูกหวยหรือเปล่า
<laughs>
มีอะไรบอกว่าจะเซอร์ไพรส์ บอกว่าบอกเธอ
มีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอกนะคะก็บอกมาเถอะเดี๋ยวจะไปถึงที่แล้วเผื่อมีอะไรเถอะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบนี้นะก็จะเป็น
<laughs> ค่ะ หัวใจวาย
<laughs> เดี๋ยวหัวใจวายก่อนรับไม่ทันนะคะ
ค่ะ ก็ไม่ใช่อะไรนะคะคือ Wi-Fi นะคะแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ เดี๋ยวมาถึงนี่คือแบบอย่างนี้เลยอะ
<laughs> พี่
ฮะ
แบบนั่นไหมอะไรนะเหมือนแบบว่ามีอะไรจะบอกแบบ
รู้สึกแบบตื่นเต้นมาตั้งแต่ตลอดทางมันมีอะไรวะ มีอะไรคิดทั้งคืนเลยนะว่ามันมีอะไรวะมันมีอะไรเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นวะพอมาถึงเป็นแบตเตอรี่แบบกระจิ๋วนิดเดียวที่มันเสียบ Wi-Fi นะคะโอ้โหแอล
ค่ะ
<laughs> ปวดหัวเลย <laughs> มาถึงเนี่ยอะไร แล้วมัน พอมาถึงข้างล่างเสียว่าพี่มาเร็วๆพี่มาเร็วๆอะไรวะ ตลกมากงอมหนุ่ม
พอรู้แล้วแป๊ว
พอไปดูนี่คือไม่ใช่เลยอะ
<laughs> ก็
ทีหลังไม่ต้องเซอร์ไพรส์อย่างนี้อีกนะ คือแบบทำให้ตื่นเต้นแล้วก็แบบจากไปแบบอะไรแบบเนี้ยไม่เอาแล้วนะไม่เอา
แล้ว ไม่รู้ว่ารอบหน้าจะมีอะไรที่ของเล่นใหม่อีกไหมให้พี่ใหม่ด้วย
ทีหลังรู้แล้วนะรู้แล้วไม่มาแล้ว
<laughs> ไม่ได้ไม่มาไม่ได้คิดถึงแล้วเนี่ย ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็อะไรของเล่นใหม่เฉยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปน้องหนูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจน้องคำหนุ่มด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกัน
กล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่นแผ่นดินไหว
<laughs>